คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
ถ้าหากว่าเราอยากถ้าเราไม่อยากให้วิบากกรรมมันเข้ามาหาเราอะ 100% อะ เป็นพระโสดาบันนะ ขั้นต่ำเป็นพระโสดาบันอ้าวงงเป็นได้ด้วยเหรอจริงๆเป็นได้พระโสดาบัน วิบากกรรมเมื่อไหร่ที่เราอะเดินเข้าสู่กระแสของพระโสดาบันแล้วเนี่ยวิบากกรรมอะจะเข้ามาแค่ 25% เท่านั้น พระโสดาบันไม่ได้บวชนะจ๊ะเป็นฆราวาสชั้นดีนั่นแหละมีเซ็กได้จ้ะมีลูกได้จ้ะมีครอบครัวได้รวยได้พระนางวิสาขาเป็นพระโสดาบันตั้งแต่7 ขวบปัจจุบันเนี่ยโลกปัจจุบันเนี้ยก็มีพระโสดาบัน แต่ว่าเราแค่ไม่รู้แค่นั้นเองพระโสดาบันไม่ได้ยาก แล้วก็ไม่ได้ง่าย แค่เราตั้งใจทำไปเรื่อยๆ 1รักษาศีล5บริสุทธิ์ 2เคารพพระรัตนตรัยด้วยใจที่แท้จริงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง 3เรารู้ว่าเราจะต้องตายแน่ๆ แค่เนี้ย3ข้อ มีแค่3ข้อ จริงๆเราทำทุกวันทำทุกขณะ สวดมนต์ไหว้พระเป็นปกติ แค่นี้เลยพระโสดาบันมีแค่นี้ ต่อให้เรายังไม่สำเร็จแต่เราเดินทางตามเนี้ยไม่มีทางหลงแน่ๆ นะคะ มันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ มันจะต้องมีต่อจากนั้นคือ พระโสดาบันเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงเมื่อว่าเราเป็นมันจะมีความเบาสบายๆค่ะแล้วมันจะเกิดบางอย่างขึ้นในจิตใจเราในการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่การหลับตาปีนะแล้วเป็นโอ้โหพระโสดาบันเลยไม่ใช่นะแต่มันจะมีเรื่องราวระหว่างทางเราเจอเรื่องนี้เรายังเคารพพระรัตนตรัยจริงๆหรือเปล่า เราเจอเรื่องนี้เรายังทำบุญของเราอยู่หรือเปล่าเราเจอเรื่องนี้ฉันยังยึดมั่นในพระรัตนตรัยจริงๆหรือเปล่าต่อให้เราจนมากแค่ไหนต่อให้มีเรื่องราวเข้ามาให้เราทุกข์มากแค่ไหนเรายังนึกถึงพระรัตนตรัยได้หรือเปล่าเรายังระลึกนึกถึงความตายได้หรือเปล่า มันที่นับบอกว่ามันไม่ได้ยากเพราะมันมีแค่3ข้อ แต่ที่นับบอกว่ามันไม่ได้ง่ายเพราะ มันไม่ใช่การอ่านหนังสือแล้วไปทำข้อสอบแล้วจบอะแต่มันคือภาคปฏิบัติแล้วเราต้องแบบรู้จริงเจ็บจริงเข้าใจจริงอะ นัทก็ทำตามแนวนี้แหละค่ะ สิ่งที่นัทมีอะ นัทบอกเลยนะทุกคนว่า นัทก็ทำตามแนวนี้แหละทำตามแนว พระอริยเจ้าเบื้องต้นเนี่ยแหละก็คือพระโสดาบันเนี่ยแหละแล้วก็ใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ผิดบ้าง เราก็แก้ไขเราก็อย่าไปเจ็บมันนานนะคะแล้วเราก็เอาสิ่งเหล่านี้มาบอกกับทุกคนว่าเฮ้ยน่าทำแล้วมันได้ผลในทางวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ได้ก็เอาวิทยาศาสตร์เข้ามาอะไรประมาณนั้น
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ